สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้ บ่าวหน่องมีความฝันของลูกสาวของบ่าวหน่องเองครับผม เพิ่นเว้าความฝันสู่ฟังมื้อเช้า เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝัน เพิ่นถามว่าสิซื้อเลขตัวใดดีความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับส่วนตัวเลขที่ถือหรือบ่ถือ เลขที่เป็นจังใดอันนี้บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้เนาะครับเนาะเพิ่นฝันบ่าวหน่องก็เลยบอกว่า อันผู้ใดเคยเห็น เคยเห็นลูกสาวบ่าวหน่องบ่ คนที่เพิ่นไป อันขอโชคกับแม่ฮันนี่กับบ่าวหน่องอะคนนั้นล่ะ เพิ่นฝันบ่าวหน่องก็เลยบอกว่า คือบ่เว้าฝันให้แน่ เพิ่นว่าเพิ่นบ่กล้าเว้าเพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นบ่กล้าเว้าบ่กล้าออกกล้องเพิ่นว่าสิดาก็เลยเอาบ่เป็นหยังบัดนี้เพิ่นก็เลยเว้าความฝันสู่ฟัง ก็ลองฟังลองพิจารณามาครับเด้อผู้ใด อยากได้พระหลวงปู่ หรือผู้ใดอยากบูชาตะกรุดหนุนดวงตะกรุดเสริมดวง ก็ทักเข้ามาได้เด้อครับเด้อบ่าวหน่องก็ลงไลน์ไว้ให้แล้วแอดไลน์ไว้ให้แล้ว ลงไลน์ไว้ให้แล้วก็แอดไลน์มามาถามเบิ่งก่อนก็ได้ครับเอาบ่เอาบ่ว่ากันครับขอแต่ว่าให้มาพูดคุยกันเพื่อเพื่อมีตัวเลขมาแบ่งปันกันเพื่อมีฝันมาแบ่งปันกันนะ เหรียญบ่าวหน่องก็มีอยู่ช่วงนี้ก็ บ่าวหน่องก็เอาเหรียญรุ่นเนื้อดวงเข้ามานะครับเนาะมื้อนั้นพี่เพิ่นถูกหวย เพิ่นก็เลยได้ บูชากับบ่าวหน่องไป สองสาม เหรียญเหรียญอันเนื้อดวงอะนะ เพิ่นว่าเพิ่นได้รับโชคเพิ่นว่าเพิ่นขอปู่ไว้ฮะบ่าวหน่องก็ดีใจนำเพิ่น ว่าเพิ่นได้เพิ่นก็เลยมาบูชาเอาบางคนก็ว่าเพื่อให้ปู่เป็น ไอ้สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ บางคนก็ถามมาว่าปู่นี่มีพุทธคุณด้านใด ถ้าเว้านำเรื่องพุทธคุณนะครับมีทุกด้านครับ หลวงปู่นี่มีทุกด้านค้าขายแคล้วคลาดเมตตา อหย่างประมาณนี้ได้เบิดครับ แล้วก็ โชคลาภ ปู่เราให้เบิดครับ บ่ได้จำกัดดอกนะ แต่ว่าเพิ่นฝันบ่ยาวดอกฝันลูกสาวนั่น เพิ่นฝันว่า เพิ่นนอนตายเพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นนอนตายอยู่อยู่บ้าน จะได้จังฝันแนวนี้เพิ่นว่าเดี๋ยวมาเก็บศพเจ้าของเพิ่นว่าสินะ เพิ่นก็ว่า เลขมันสิแปลเป็นตัวใดเพิ่นว่าสินะ บ่าวน้องก็เลยว่า ก็ซื้ออายุเจ้าของ ซื้ออายุเจ้าของแล้วก็ซื้อเลขที่บ้านติเพราะว่า อันตายอยู่บ้านบ่าวน้องบอกเพิ่นสินะ แล้วก็ถ้าถ้าเป็นคนตาย ถ้าเป็นคนตายก็ ซื้อสี่สิบติดไว้นำแน่ก็ได้ สี่สิบ สี่สิบหรือสี่สี่ศูนย์ สี่ศูนย์สี่ก็ว่ากันไปก็ลองเบิ่ง อายุเพิ่นยี่สิบเอ็ดปีเด้อ อายุลูกสาวบ่าวหน่องยี่สิบเอ็ดปี บ้านเลขที่ก็เก้าสิบสาม แล้วก็ บ่าวหน่องบอกให้เพิ่นซื้อสี่สิบไว้นำ สี่สิบ สี่ศูนย์ศูนย์หรือสี่ศูนย์สี่ ให้ซื้อติดๆไว้นำ บ่าวหน่องบอกเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็มักซื้อเลขคือกันเด้ลูกสาวนั่น เพิ่นว่า ลองเบิ่งกันลังคาไป ไปเที่ยวเมืองนอกเพิ่นว่าสินะเอาไว้แต่ไปซื้อเพื่อนบ้านเพิ่นว่าสิ อายุเพิ่นก็ยี่สิบเอ็ดปีอ่ะก็ลองเบิ่ง เพื่อเพิ่นเพื่อได้เพิ่นมาให้โชคเนาะอันนี้ก็บ่แน่เด้เพราะว่างวดว่าหันเพิ่นก็ถือรถไอ้ป้ายแดงรถเพิ่นนั่นล่ะห้าหนึ่ง เพิ่นก็ถือห้าหนึ่งเลขรถป้ายแดงเพิ่นนั่นล่ะ รถมอเตอร์ไซค์เพิ่นน่ะ นะลองนะครับเด้อลูกสาวครับอันนี้ฝันลูกสาวบ่าวหน่องนะ น้องเนยครับเพิ่นชื่อน้องเนยอันนี้ฝันน้องเนยเด้อเพิ่นฝันว่าเจ้าของนอนตายอยู่บ้านเพิ่นว่าจังซี่นะ ได้มาเก็บศพเจ้าของเพิ่นว่า อายุเพิ่นยี่สิบเอ็ดปีแล้วก็ เลขที่บ้านเก้าสิบสาม เนาะแล้วก็บ่าวหน่องก็บอกให้เพิ่นซื้อสี่สิบ ซื้อสี่สิบ ศูนย์สี่ติดไว้นำแน่ เพื่อมา เพราะว่าฝันเห็นคนตายเนาะตายกับศูนย์บ่าวหน่องบอกเพิ่นเนาะตายกับศูนย์ผู้หญิงกับสี่ประมาณนี้ละ เลขมันบ่หนีไปไสดอกว่าซั่น อ่ะลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกแปดครับผมเอาไว้จะซื้อเพื่อนบ้านก็ได้หรือสิเอาไว้จะ ซื้อเลขใหญ่ไปนำก็ได้ ซื้อติดๆไว้มักเลขอิหยังก็ซื้อไว้ครับผม มันบ่ผิดดอกเนาะขอแต่ว่าให้ทุกคนได้โชค เดี๋ยวบ่าวหน่องพาไปเบิ่งกระท่อมไฟ กระท่อมน่ะทำแล้วแล้วเหลือแต่เอาอิฐมาก่อ เอาอิฐมาก่อแล้วก็ เฮ็ดเป็น เอาเอาอิฐมาก่อเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็สิเอาดินใส่แล้วก็สิก่อไฟให้ปู่เพราะว่า ช่วงนี้บ่าวหน่องก็ติดงานนำแล้วก็ทั้งเจ้าของบ่สบายนำ ก็เลยบ่ทันได้มาเฮ็ดให้ปู่ นะครับนะจังได๋ก็ บ่าวหน่องก็ขออนุโมทนาบุญกับ สายบุญสุผู้สุคนที่เพิ่น ร่วมเงิน ก็ว่าง่ายๆคือร่วมบุญกันนั่นล่ะ ร่วมบุญกัน ถวายเฮ็ดหลวงปู่ครับถวายให้หลวงปู่ ก็ จักสิว่าจังไดล่ะ ความว่าจิตศรัทธาเนาะคำว่าศรัทธาครับเฮ็ดให้ปู่บ่าวหน่องเฮ็ดให้ปู่ตลอดครับบ่ได้เฮ็ดให้บ่าวหน่องเองดอกบ่าวหน่องเฮ็ดบ่าวหน่องก็บ่ได้มา อันนี้นี่เดียว บ่ได้มาอีหยังล่ะหมายถึงว่า บ่ได้มาเอาประโยชน์ใส่เจ้าของ บ่าวหน่องก็มีบุญนี่คือครบถ้วนล่ะ ครบถ้วนล่ะมีทั้งกระท่อมปูกระท่อมไฟ มีครบแล้วบ่าวหน่องไป ซื้ออิฐมาแล้ว ก็สิไปซื้อปูนมาบัดนี้ไปซื้อปูนมาก็สิมาก่อให้ปู่แล้วก็สิได้ จุดไฟ เฮ็ดอันกระท่อมไฟให้ปู่จุดให้มัน ครบ เดี๋ยวมื้อใดขึ้นกองไฟเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิถ่ายคลิปลงอีกเทื่อนึงเดี๋ยวบ่าวหน่องพาไปเบิ่งกระท่อมก่อน นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวย้ำเลขลูกสาวอีกรอบนึงครับผมอายุลูกสาวยี่สิบเอ็ดปีนะครับเนาะยี่สิบเอ็ดปีแล้วก็ ไอ้ บ้านเลขที่เก้าสิบสาม บ่าวหน่องก็บอกเพิ่นซื้อ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่สี่ศูนย์ ซื้อติดๆไว้นำก็ลองมันครับเด้อเพื่อเฮามีโชคไปกับลูกสาวบ่าวหน่องครับน้องเนยเนาะน้องเนยเพื่อเพิ่นมาให้โชคเพิ่นกับ ถือเลขหลายงวดแล้วล่ะ <laughs> ตามภาษาเพิ่นนะเพิ่นเว้าสู่ฟังบ่าวหน่องว่าให้เพิ่นเว้าลงคลิปแหน่เพิ่นว่าบ่กล้าเว้าเพิ่นว่าสินะอ่ะจะได้ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกแปด มีโชคไปกับน้องเนยนะครับเด้อเดี๋ยวบ่าวหน่องพาไปเบิ่งกระท่อมไฟครับ กระท่อมไฟหลวงปู่สวงกระท่อมบ้านบ่าวหน่องครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ นี่ดินสั่งมาหลายโพด ว่าสิเอามาเฮ็ดอันกองไฟปูสั่งมารถหนึ่งว่าซั่น โอ้ยนี่ครับ น้องเหมียวเห็นน้องเหมียวบ่นะ น้องเหมียว <laughs> ครับบรรยากาศตอนแรก นี่ครับนี่ครับกระท่อมไฟ นี่ครับกระท่อมไฟทำเสร็จแล้วเรียบร้อย ก็เหลือบ่าวหน่องสิก่ออิฐหม่องนี้ครับ เดี๋ยวบอกสู่ฟังสิก่ออิฐหม่องนี้เป็นสี่เหลี่ยม นะครับเนาะยกพื้นขึ้นมาอีกเพราะว่าหยัง เวลาฝนตก น้ำก็จังสิบ่ได้ ไปถือกองไฟ นะครับเนาะนี่ครับก็ขึ้นโครงหลังคาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ขออนุโมทนากับสายบุญสุผู้สุคนที่ ร่วมบุญกันนะครับเนาะคันผู้บ่าวหนองเฮ็ดคนเดียวนะถามว่าเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้ครับแต่ว่าทำบุญให้ปู่อย่าทำคนเดียว เฮ็ดผู้เดียวมันก็ได้ผู้เดียว เห็นว่าเป็นหยังบ่าวหนองจัง อยากให้ทุกคนมาร่วมบุญกัน บ่าวหนองเฮ็ดให้ปู่ผู้เดียวก็ได้แต่ว่าบ่าวหนองบ่อยากเฮ็ด ถ้าทำคนเดียวมันก็ได้คนเดียวคำว่าบุญนะครับเนาะ ก็ว่าเฮ็ดให้ปู่เฮ็ดนำกันสุผู้สุคนครับเฮ็ดนำกันก็สิได้บุญนำกันหมดสุผู้สุคน อืมครับหลวงปู่สวงกระท่อมบ้านบ่าวหนองครับ ก็ให้ปู่มอบโชคให้ลูกหลานสุผู้สุคนผู้ใดมีจิตศรัทธาผู้ใด นับถือปู่ก็ให้ได้รับโชคไปนำกันเนาะครับเนาะ สาธุสาธุขอให้มีโชคทุกๆวัน ทุกๆงวดเนาะปู่เนาะค้าขายก็ให้ ร่ำรวยร่ำรวย บ่าวหนองก็บอกบ่ได้ครับว่า เฮาสิมี โชคลาภทางใดเด่นทางใดนะครับเนาะอะห้องว่าไงลูก อืม ว่าไงน้องเป้งเอ น้องไข่ปิ้ง <laughs> นี่ครับก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกแปดเดี๋ยว ถ้าเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวบ่าวน้องก็สิถ่ายให้เบิ่งหลายคนถามมาครับว่าแล้วแล้วยังกระท่อมปูนี่ครับเสร็จแล้วครับกระท่อมตัวตัวกระท่อมนี่แล้วแล้วล่ะ ก็เหลือแต่สิเฮ็ดอัน เป็นกองไฟให้ปู นะครับเนาะก็ขออนุโมทนาบุญกับสายบุญสุผู้สุคนที่ ร่วมบุญกันมานะครับเนาะก็ขอให้สุขสมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนสาธุสาธุกระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหนอง สาธุสาธุสวัสดีครับ